ดว่าตายแล้วเกิดก็เป็นมิจฉาทิฏฐิตายแล้วไม่เกิดก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ อย่าพูดว่าตายแล้วเกิดอย่าพูดว่าตายแล้วไม่เกิด มันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิโดยเท่ากันอันหนึ่งมันเป็นสัสสตทิฏฐิว่าตายแล้วเกิดอันหนึ่งมันเป็นอุเฉททิฏฐิว่าตายแล้วไม่เกิด จะต้องพูดอย่างถูกต้องคือว่ามันแล้วแต่เหตุปัจจัย ตามกฎของอิทัปปัจจยตา ถ้ามีเหตุปัจจัยอย่างนี้มันก็เกิด ไม่มีเหตุปัจจัยอย่างนี้มันก็ไม่เกิด ดังนั้นเราจึงพูดว่าถ้ามีเหตุปัจจัยก็เกิดถ้าไม่มีเหตุปัจจัยก็ไม่เกิดอย่าพูดโดยส่วนเดียวลงไปว่าเกิดหรือไม่เกิดมันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่ขอให้สนใจว่าถ้าเรายังยึดถือศีลธรรมเรื่องตายเกิดนะ ก็ขอให้พูดกันเสียใหม่ถูกต้องว่าถ้ามีปัจจัยมันก็เกิดไม่มีปัจจัยมันก็ไม่เกิด จึงพูดได้ว่าแล้วแต่ปัจจัย คือถ้าเขาถามว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดก็ตอบว่าแล้วแต่ปัจจัยมีหรือไม่มี นี่เป็นการถูกต้องทางศีลธรรม ทีนี้ถ้าเป็นทางปรมัตถธรรมที่ถูกต้องยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกก็บอกว่าโอ้คุณดูให้ดีพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ชัดแล้วว่า คนมันไม่มีตัวมีตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวมีตน มันมีแต่ธาตุขันธ์ขันธ์ธาตุอายตนะตามธรรมชาติ ที่นี่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีคนไม่ได้มีคนที่มีอยู่แล้วมันจะมีคนที่ตายได้อย่างไร ไม่มีคนที่ตายแล้วมันจะเกิดได้อย่างไรนี่คำสอนที่สูงไปกว่านั้นก็คือมันไม่มีคน แล้วคำถามว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดมันก็ไม่มีเพราะมันไม่มีคนอยู่ที่นี่มันก็ไม่ใช่ มีคนไม่ใช่เป็นคนเป็นเพียงขันธ์ธาตุอายตนะตามธรรมชาติ มันก็เลยไม่มีใครตายไม่มีใครเกิด